รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ONIE ME DEE ของเราวันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มีผลิตภัณฑ์มากมายเลย ทั้งหมดนี้นะคะเป็นงาน handmade จากเศษผ้าค่ะ ถ้าหากอยากรู้ที่มาที่ไปนะคะ เราต้องไปสอบถามจากท่านนี้เลยค่ะ พี่โจหรือว่าคุณสมศักดิ์เฉลิมศรีซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้ สวัสดีค่ะพี่โจค่ะโอ้โห
สวัสดีครับ ครับ
สีสันสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยพี่โจเริ่มต้นมาทำผลิตภัณฑ์
ครับ
handmade จากเศษผ้านี่ได้ยังไงอะคะ
ก็เหมือนกับว่าเราได้แรงบันดาลใจมาจากคือครูกศน
ค่ะ
อำเภอเมืองลพบุรี ที่ว่ามาสอนเราจากเปยวน
อืม อ๋อ เริ่มจากเปลยวนก่อน
เริ่มจากเปยวนจากห่วงผ้านะครับ
ค่ะ อ้าวแล้วก่อนหน้านี้พี่โจทำอะไรมาก่อน
ก็ผมก็อาชีพทำนาครับ
ตอนนี้ยังทำอยู่ไหมคะนา
ทำครับ
ทำอยู่แล้วอันนี้ก็เหมือนเป็นอาชีพเสริ
เป็นอาชีพเสริมครับอาชีพเสริมยามว่างจากทำนาครับ
ม อืม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่อะหนุ่มๆเนาะผู้ชายอาจจะไม่ได้มาสนใจงานอะไรต่างๆพวกนี้แต่ทำไมพี่โจถึงสนใจอะคะ
ก็เราแต่ก่อนเราเป็นผู้นำในหมู่บ้านแต่ตอนนี้คือเหมือนกับว่าอยากจะให้เหมือนกับผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านมีคือมีงานเสริม
อา อือฮึ
เพื่อว่าเพิ่มรายได้มา เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่มีรายได้อะไร
อา
เราก็หันมาทำมาเรียนรู้จากผลิตภัณฑ์ตรงนี้
ค่ะ
แล้วเราก็เลยปรึกษากับครูกศนจากอำเภอเมืองว่าผมอยากจะทำเหมือนกับว่าตั้งกลุ่มอะคือผมจะทำอะไรได้บ้าง
อืม อ
ตอนนี้ครูกศนก็เลยคือถามผมว่าผมอยากจะทำอะไร
ืม ค่ะ
ตอนนี้ผมไปสะดุดไอ้เปมหัศจรรย์
เปลมหัศจรรย์
ว่า ใช่ครับเป็นเปมหัศจรรย์ผืนเล็กแต่คนโตสมัยนอนได้คือทุกคนงงครับ
ฮะ ใช่อันนี้ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่นี่ครับ
เนี่ยเหรอนี่มันเปลเด็กหรือเปล่าพี่โจ
เปคนโตครับ ถ้าเกิดว่าเราขึงมาคนโตนอนได้รับน้ำหนักได้ร้อยโลเลยนะครับ
จริงเหรอคะคือถ้าสมมุติเราขึงดึงไปมันก็จะยืดไปเรื่อยๆเฮ้ย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
มันคืออะไรเนี่ยพี่โจ
แต่ของเราถากไปเราไม่มีปมนะครับ คือเปนี่อันนี้เหนียวมาก ความคงทน
เหรอ
คือความเหนียวของมันเหนียวแน่นอนใช่
แล้วพี่โจไปเจอไอ้เปลมหัศจรรย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปเจอมาจากไหนคะ
ตอนนี้เราก็เจอมาจากกศน คือเหมือนกับว่ากศนเอามาให้เราดูรูปแบบ ตอนนี้เราก็สะดุดตาเราอยากจะทำ
อืม ค่ะ
พอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็ต่อยอดไปเรื่อย
แล้วอย่างวัสดุที่เราใช้ทำเปลอันนี้มันคืออะไรคะ มันเป็นเหมือนยางยืด
ๆ เป็นเศษเศษห่วงผ้าครับ มาจากแบบพวกปลอกแขนที่ว่าส่วนเกินแล้วเขาตัด
ปลอกแขน
ใช่ปลอกแขนที่เราใส่กันแดดกันอะไรแล้วก็เป็นเศษพวกห่วงถุงเท้าอะไรเงี้ย
อ๋อ ซึ่งมันก็มีความยืดหยุ่นอยู่แล้วแต่ปลอกแขนที่เคยเห็นมันจะบางๆไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ มันจะมีทั้งบางทั้งหนาครับ
อืม แล้วเราใช้ทั้งส่วนบางส่วนหนาเลยเหรอคะ
และ ใช่ครับ อย่างส่วนบางเราก็จะไปทำพรม พรมเช็ดเท้าเป็นแบบพรมสี่เหลี่ยมด้าน
ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เยอะมากนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ที่วางอยู่อาจจะเห็นได้ไม่หมด อย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่
อย่างนี้ก็เป็นห่วงอีกอย่างหนึ่ง คือเป็นห่วงอย่างเดียวกันกับอันนี้
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นพรมลักษณะที่ว่าเป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะ
คือเราจะเพิ่มความหนา เราต้องใช้ห่วงยืด
อ๋อ
แล้วก็ใส่สองเส้น
อืม
และเราก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ ต่อยอดไปคือเหมือนกับว่า
อา
เหมือนผมแบบไปเจอที่ไหนที่ไหน ไปเจอพรมเช็ดเท้าผมก็ทำพรม ก็เอามาประกอบต่อยอดมาเป็นพรม
อ๋อ
มาเป็นผ้ารองเขียง แล้วก็จากเศษจากเศษที่ว่าเป็นใยเป็นใยเป็นผ้าแบบเนี้ย
อืม
ผมก็เหลือจากที่ห่วง
ค่ะ
ผมก็จะเอามายัดพวกเบาะ
อ๋อ อันนี้อยู่ข้างหน้าตรงนี้แล้วเบาะที่นุ่มๆอย่างที่พาวนั่งอยู่
ใช่ครับใช่ใช่
หรืออย่างในนี้ ก็คือจะเป็น
จะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยครับ
อันนี้เอาออกมาได้ไหมพี่โจ อ่ะ ขออนุญาต เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะคะ ด้านนี้ก็คือกำลังยัดไส้อยู่ จะเป็นเศษแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือมันมาจากเศษไอ้ห่วงที่เราเอามาถักๆต่อๆกันเนี่ยแหละใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แสดงว่ามันใช้ได้หมดเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเศษผ้าที่เหลือ
ใช้ได้หมดครับ
ทุกวันนี้กวาดบ้านนี่มองหาเศษผ้านะ
รวมฝาดรวม <laughs> ใช่ครับ
ถ้า ถ้าเหลือนี่คือต้องเก็บเลย แล้วพี่โจไปเอามาจากไหนอะไอ้พวกห่วงต่างๆพวกเนี้ยค่ะ
อันนี้คือเหมือนกับว่าเราเรารู้จักกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่สระบุรีหนองแค
อืม
เขาก็ทำตัวนี้อยู่ เราก็ไปขอประสบการณ์เขา
ค่ะ
ขอประสบการณ์ขอแบบห่วงผ้าแบบเนี้ย คือเราเข้าจากโรงงานใหญ่ๆ เราเข้าไม่ถึง เพราะเราเป็นรายย่อย
อ๋อ
เราก็ต้องไปซื้อต่อเขาอีกทีหนึ่ง
อืม ก็คือเหมือนกับว่าที่นู่นเขาอาจจะมีทำเป็นกลุ่มใหญ่กว่าเรา
กลุ่มใหญ่กว่าเราครับ
แล้วเราก็เหมือนไปขอซื้อเอ่อวัตถุดิบมาเพื่อมาทำเป็นกลุ่มของเราใช่ไหมคะแล้วกลุ่มของเราไม่ใหญ่หรอ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ กลุ่มของเรามันก็จะว่าใหญ่มันก็ยังไม่ค่อยจะใหญ่ไม่ใหญ่ยังใหญ่ไม่เท่าเขา
อ๋อ
เพราะว่าคนเรายังน้อยอยู่ ทุกคนเนี่ยคือเวลาแบบเหมือนกับว่าเขาต้องทำงานทำภารกิจของเขา
ค่ะ อา ยังเป็นอาชีพเสริมอยู่เนาะยังไม่ได้แบบว่าเอามาเป็นเหมือนอาชีพหลัก
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้คือยามว่างจริง ๆ เราถึงจะทำกันได้
อืมค่ะ
เราถึงจะรวมกลุ่มทำกันได้
อือฮึ แล้วส่วนใหญ่คนที่มาร่วมทำกับเรา หรือว่าคนในกลุ่มเราเป็นคนช่วงวัยไหนคะพี่โจ
ก็ประมาณห้าสิบขึ้นครับ
เหรอ เป็นสูงวัย
ใช่ครับ
นึกว่าจะเป็นรุ่นแบบพี่โจ หรือว่าเป็นรุ่นที่แบบเด็กกว่านี้
ก็มีผมคนเดียวนี่แหละที่อายุน้อยกว่าเขา
อ๋อ
<laughs> ในกลุ่ม <laughs> แล้วตอนนี้คือเหมือนกับว่าเรา
อืม
เราทำเข้าไปปุ๊บเราต้องหาตลาด
อา
หาตลาดที่ผมก็เป็นคนวิ่งหาตลาด
ค่ะ
หาตลาดแล้วก็เรารู้จักคนที่อำเภอ รู้จักพชอำเภอ เขาก็ติดต่อตลาด แล้วก็คุณภาพของของเราคือเขาดูแล้วคุณภาพของเราคือทนเหนียว
อืม
แล้วก็ดีเขาก็เลยให้เราไปจดโอท็อปและวิสาหกิจชุมชน
อืม อ๋อ ดูยังไงอะคะว่าสินค้าแบบนี้เจ้าไหนถึงจะดี เจ้าไหนถึงจะใช้แล้วทน
คือเขาจะจับดูความหนาความเหนียว ความหนาความที่ว่างานนะงานคือมันใครละเอียดกว่ากัน
อ๋อ
บางบางบางเจ้าคือคือรูจะเราจะมองเห็นรูไง
รูจะห่าง
ใช่ อันนี้ของเราแน่น
ถ้าเกิดรูห่างแสดงว่าจะความทนทานการใช้งาน
มันจะยืดไวครับ
อืม แต่อันนี้คือ นี่แทบไม่เห็นรูเลยนะคะ
อันนี้ อันนี้ผมเลือกเลือกห่วงที่จะทำ
ถักแบบแน่นมาก อือฮึ
เลือกห่วงที่ทำถ้าเกิดว่าเป็นผ้ายืดน่ะ
อืม
เรามาถากแบบนี้มันจะเห็นรูเยอะ
ค่ะ
เราต้องเอาที่แข็งหน่อย
อ๋อ
เราถากยากแต่คือมันก็ดูดีกว่าแน่นกว่า
อืม อ๋อ คือถ้าเวลาเราเลือก เอ่อ วัตถุดิบที่มาถักเนี่ย ถ้าเป็นผ้าที่มันเป็นเหมือนบางกว่านี้หรือยืดกว่านี้ มันขั้นตอนในการทำมันง่าย แต่มันก็จะยืด
ใช่ครับ
ยืดง่ายกว่า
มันจะยืดง่ายกว่า แล้วมันจะรายละเอียดมันจะคือค่อนข้างเรามองเห็น
อืม อ๋อ แสดงว่าก็ต้องเลือกวัตถุดิบที่มาใช้เหมือนกันใช่ไหมวัสดุที่มา
ใช่ครับ เราต้องเลือกว่าเราทำแบบเราทำพรมเช็ดเท้าอ่ะ คืออย่างหกเหลี่ยมเราเราจะใช้ผ้าไหน
ค่ะ
อย่างสี่เหลี่ยมเราจะใช้ผ้าไหน
อา ไม่เหมือนกันด้วยเหรอคะ?
ไม่เหมือนกันครับ การสอดมันก็จะสอดไม่เหมือนกัน
อืมมันแตกต่างกันยังไงพี่โจ?
เพราะ ใช่ การสอดนี่คืออย่างหกเหลี่ยมเนี่ยคือมันจะสอดจะกว้างหน่อย แต่ถ้าสี่เหลี่ยมเนี่ยคือมันจะรูมันจะแคบไง มันจะมันจะฟักยาก
อ๋อ อืม อย่างอันนี้ อันนี้คือเป็นตัวอย่าง
ใช่
ตัวอย่างไอ้ห่วงที่เราเอามาทำเหรอคะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยนี่ เรียกว่ามาเป็นกระจาด กระจาดนี้ก็เป็นกระจาดที่เราทำเองด้วยเหมือนกันนะคะเอาไว้ตรงนี้
ใช่ครับ
ต่างกันยังไงพี่โจ
คืออันนี้อันนี้ห่วงจะใหญ่แล้วก็ความยืดมันจะน้อยกว่า จะน้อยจะน้อยกว่าห่วงแบบนี้
ค่ะ
ห่วงแบบนี้จะเล็กและยืดมากกว่า
อ๋อ มันเหมือนยางมัดผมเลยอะ
ใช่ครับ
เราต้องเลือกยังไงว่าอันไหนต้องเอาไปใช้ทำอะไร
อันนี้เราจะถากเป็นพรมสี่เหลี่ยม เราคือตอนอันนี้ห่วงมันเล็กใช่ไหมครับแล้วสี่เหลี่ยมรูมันจะฟักน้อยกว่า
ค่ะ
เราก็ต้องใช้ห่วงยืดใช้สองเส้น
อืม
พอเราใช้สองเส้นปุ๊บเนี่ย เราเอามารวมกันแบบนี้ มันจะกลายเป็นสี่เส้น มันก็จะได้ความหนา ความหนาออกมาของสี่เหลี่ยมแบบนี้
อ๋อ อืม แล้วถ้าเป็นห่วงใหญ่อะคะ
ถ้าเป็นห่วงใหญ่เราก็จะใช้ห่วงเดียวเลยทำตัวนี้ ตัวนี้คือห่วงเดียวมันถึงได้หนา
อ๋อ
เพราะห่วงมันใหญ่
อ๋อ อืม ก็ต้อง
อันนี้เปเปนี่มันก็จะความหนาของมันก็ขึ้นอยู่กับห่วงเล็กห่วงใหญ่
อืม ค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะของยาง
ใช่ครับ
ที่เอามาทำ แต่แบบนี้
ใช่
แบบนี้ก็อีกแบบหนึ่งอีก
คือเป็นใยของห่วงครับ เป็นใยของห่วงที่ว่าเหลือ
อืม
เหลือแล้วเราก็เอามาพัฒนาต่อยอด
อือฮึ
ทีแรกเหลือแล้วผมไม่รู้จะผมจะเอาไปทำอะไร ผมก็ไปสะดุดหมอน หมอนที่ว่าหนุนขั้นตอนแรกก่อนที่ว่าผมจะมาทำเบาะนู่นเบาะนี่
ค่ะ
ไปสะดุดหมอน ตอนนี้ผมก็เลยเอามาพัฒนาว่า เอ๊ะเราเหลือเราก็ทิ้งเปล่าประโยชน์ ผมก็เลยเอามาทำต่อยอดเป็นเบาะเป็นเบาะ
อา
เป็นหมอนหนุนหมอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ก็เลยเอาไอ้เศษเนี่ยเป็นเศษแบบเหมือนเศษขอบเศษด้ายของมัน คราวนี้เราก็ต้องใช้ปริมาณที่เยอะมากเลยสิคะ
ใช่ครับ
ครั้งหนึ่งเราใช้ห่วงเนี่ยในการมาถักเป็นเปลต่างๆ เป็นพรมเช็ดเท้า มันเหลือเศษเยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่โจ
มันมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดว่าแต่ก่อนเนี่ยผมทำเนี่ยคือผมพอ
อืม
พอที่ว่าจะเปิดตลาดขาย แต่ตอนนี้พอพอผมฟ้างไปปุ๊บ เหมือนกับว่าเราไปหลายหลายตลาดเราเราขยายตลาด
ค่ะ ออร์เดอร์เยอะขึ้นอือฮึ
ใช่ออเดอร์เยอะขึ้น เราก็ต้องสั่งอันนี้มาต่างหาก
อ
คือืสั่งจากที่ว่ากลุ่มใหญ่กว่าเรา
ม อา
กลุ่มใหญ่กว่าเราให้เขาส่งให้เรา
อา แล้วกลุ่มที่ใหญ่กว่าเขาไม่เอาไปทำเป็นไส้หมอนไส้เบาะอย่างงี้เหรอ
คือเขาก็ไม่ได้ว่าพัฒนาแบบอย่างเราหลายอย่างเขาใช่ครับ
อา เขาก็เลือกทำอย่างเดียว
เขาเอาแค่แบบห่วงห่วงเอามาทำพรมมาทำรองเท้าอะไรของเขาแบบนี้ทำกระเป๋า
อืม อารองเท้าแบบนี
ใช่ครับ
้ ค่ะ อ๋อมีที่ใส่ทิชชู่ด้วยแต่ที่เห็นเนี่ยมันเหมือนมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
กระดาษเช็ดชู่มี
อย่างอันนี้มันจะนุ่มกว่า
ใช่ครับมัน
อย่างอันนี้มันจะมีความแบบเหมือน
มันจะปนกันมาหมดครับ
อืมเราก็ผสมกันได้
เพราะว่า ใช่ครับ เขาจะเอามาให้เราเนี่ยคือเหมือนกับว่าเขาไม่ได้คัดมา คือเขารวมกันมาเลย เรามาคัดอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
จะมาคัดสีดำสีขาว สีน้ำตาล รวมกันมาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ แล้วถ้าไม่ใช้พวกเนี้ยยัดไส้เราใช้อย่างอื่นได้ไหมพี่โจ
ก็ถ้าเกิดนอกเหนือจากนั้นแล้วมันต้องเราต้องซื้อวัสดุเพิ่ม แต่อันนี้คือเรามีอยู่แล้วไง
อา อะฮะ
คือเรามีอยู่แล้วเราก็ใช้วัสดุของเราที่ว่าที่ว่ามาจากห่วง
อือฮึ
ผมอยากได้อุปกรณ์ห่วงอ่ะคือได้ไปพัฒนาหลาย ๆ อย่าง ตอนนี้เรามองเห็นว่าห่วงเนี่ยคือมันทำนู่นได้นี่ได้หลายอย่าง
อืม
ผมก็เลยมาหันมาเล่นทางนี้
อือฮึ แล้วที่สำคัญคือถ้าสมมุติว่ามันเหลือเศษต่างๆ เศษด้ายเศษอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเอาไปทิ้ง ก็เอามาต่อยอดทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆแบบนี้ได้อีก
ใช่ครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะพี่โจ
ตอนนี้ผมมีทั้งหมดก็ร่วมร่วมสิบผลิตภัณฑ์นะครับ
อื้อฮื
มีทั้งเบาะรองนั่ง
อ
เบาะหนุน แล้วก็เบาะอิง แล้วก็เบาะฮ่องเต้
ค่ะ เบาะฮ่องเต้
ใช่ครับ เบาะฮ่องเต้อย่างนั้นแหละครับ อย่างอันล่างครับ
อ๋อ เอาไว้ไปปูบน เอ่อ ที่นอนที่มันปรับเอนได้
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเบาะปูโซฟาหลายอย่างครับ
อืม อย่างอันนี้เรียกว่า
อันนี้มาจากเศษผ้าที่เราเหลือทำจากอันนี้ เราก็มาเย็บต่อต่อ
ค่ะ อา
ต่อต่อกันเพื่อว่าแบบเราขยายออเดอร์ของเรา
อืม อันนี้เหมือนเป็นหมอนประดับหมอนหนุนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับหมอนหนุนหรือเราจะเอาไว้รองตักอะไรได้ทั้งนั้นครับ
อา แล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เรามา เอ่อ รวมกลุ่มกัน รวมไปถึงก็เข้าไปเรียนรู้กับกศน. ตอนนี้เราได้ต่อยอดผลิตภัณฑ์ต่างๆออกไปยังไงบ้าง แล้วคนในกลุ่มของเราเป็นยังไงบ้างพี่โจ
ก็คนในกลุ่มก็ดูสามัคคีกันดี แล้วก็ช่วยกันดำเนินงานไปได้ดี แล้วก็การตลาด
ค่ะ
การตลาดนี่ก็ ผมก็รู้จักแบบพวกพชอำเภอเขาก็จัดตลาดลงให้เรา
อืม
เพราะว่าแล้วก็พาณิชย์ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ผมคือจะไปตั้งที่โรบินสันลพบุรี
ว้าว
โรบินสันลพบุรีแล้วตอนนี้ออเดอร์ของเราคือเหมือนเราทำไม่ทัน
นี่ นี
เพราะว่าออเดอร์ของเราคนทำมันน้อย
่ ค่ะ มีประมาณกี่คนนะคะ
เพราะ ตอนนี้มีประมาณเจ็ดคนครับ
อา
เจ็ดคนนี่คือผู้สูงวัยทั้งนั้น
อืม
เพราะว่าอย่างคนที่ว่าอายุน้อยๆเขาก็ทำไร่ทำนากัน
ค่ะ อือฮึ
ไม่มีเวลามาทำกับเรา
อืม ตอนนี้สินค้าที่ขายดีเลยนี่คืออะไรคะ
ก็ไปได้หมดทุกอย่างนะครับ
อืม
เพราะว่าก็เราเราสังเกตดูแล้วของเรามันไปได้หมด
อ๋อ
เพราะว่าเขาดูคุณภาพของเรา
อย่างสมมุติเปลอันหนึ่งนี่เราใช้เวลาทำนานแค่ไหนอะพี่โจ
ก็อันหนึ่งก็ประมาณสี่สิบห้านาทีครับต่ออันถาก
ถัก ทอทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โฮ
ใช้เวลาก็พอสมควรครับ
ค่ะ จริงๆถือว่าไม่เยอะนะวันหนึ่งถ้าเกิดว่ามีหลายๆคนนี่ก็สามารถทำได้เยอะเหมือนกัน
ของผมคือคนมันน้อยคนน้อยคือเปก็ต้องถากไปเลยคนหนึ่งผมหกเหลี่ยมอย่างนี้ก็ต้องคนหนึ่งสี่เหลี่ยมคนหนึ่งแล้วก็เบาะอย่างเงี้ยคือก็คน
อืม อืม แบ่งกันไปเป็นคนละผลิตภัณฑ์กันไปเลย
ใช่ครับอันไหนเย็บอันไหนยัดอันไหนร้อยคือเราจะแบ่งหน้าที่กันไปแบบนั้น
อือฮึค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าอนาคตเนี่ยตลาดมันไปกว้างกว่านี้ มีออร์เดอร์มาเยอะกว่านี้ทำยังไงคะพี่โจ
ตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดไปตรงนั้นเพราะว่าเรายังขยายคือเรามันมีตลาดขยายอยู่แล้วแต่กำลังของเรามันไม่พอ
อา อืม นั่นน่ะสิ
กำลังเราไม่พอตอนนี้คือเหมือนกับว่าผมก็พลาดไปหลายงานเพราะว่าสินค้าเราไม่เพียงพอ
อืม
เพราะว่าเราคือเราต้องเน้นการที่ว่าเราทำเอง
ค่ะ
เราจะได้ตอบโจทย์เขาถูก
อ๋อ
ว่าผลิตภัณฑ์ของเราคือทำมาจากอะไร
อือฮึ
แล้วก็ความหนาความบางเป็นยังไงใช้เวลาเท่าไหร่เราตอบของเราถูก
อืม อืม แล้วแบบนี้เรามีแนวคิดว่าเราอยากต้องการสมาชิกเพิ่มไหมคะ
ก็แนวโน้มผมก็อยากจะมีสมาชิกเพิ่มนะผมก็หาอยู่แต่ก็คือทุกคนแบบไม่ค่อยมีเวลา
อา
เพราะว่างานแบบนี้ต้องมีเวลาจริงๆแล้วตอนนี้ผมก็กำลังเปิดตลาดหลายๆหลายๆตลาดผมทำส่งตลาดลพบุรีด้วย
อืม อา
แล้วก็ลงโรบินสันคือผมไปหมดสินค้าโอท็อปเขาเชิญเราไปเราก็ไป
ค่ะ
แล้วก็อย่างกศนก็บางทีก็เปิดตลาดหาตลาดให้เราลง
อืม แล้วอย่างสมมุติสินค้าชิ้นหนึ่งนี่ราคาขายนี่ถือว่าประมาณเท่าไร ได้สมน้ำสมเนื้อไหม เหมาะกับการที่แบบ เฮ้ย เหมือนจะชักชวนใครเข้ามาอยู่ในกลุ่มเราเพิ่ม เขาเห็นแล้วว่า เออ รายได้มันก็ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ทุกอย่างที่มองเห็นนี่คือผมก็ไม่ได้ว่าจะแพงอะไรเห็นเบาะใหญ่ๆอย่างนี้
ค่ะ
ผมก็คือราคาขายของผมตอนนี้ก็สองร้อย
อา ไม่แพง
แต่ต้นทุนต้นทุนที่ว่าผมทำก็คือค่าแรงค่าของ คือทั้งหมดเลยเบ็ดเสร็จเลยก็ประมาณร้อยห้าสิบ
อื
ร้อยห้าสิบ
ม
ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ประมาณนี้ครับ
กำไรก็ประมาณ ห้าสิบ บาทต่อชิ้น
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างผ้าเนี่ยคือเรารับมาเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ
บางครั้งมันก็ถูกบางครั้งมันก็แพง
อืม อ๋อราคามันมีขึ้นลงด้วยขึ้นอยู่กับอะไรคะพี่โจ
ใช่ใช่ครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ร้านที่จำหน่ายอะครับ
ราคาตามอืม อ๋อ คือมันมาจากหลายแหล่ง
ใช่ครับ
อยู่ที่ว่าเราจะไปได้ของเจ้าไหนมา
ใช่ครับ ใช่
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ราคามันก็มีขึ้นลงตาม ตามช่วงของมันไป
ใช่ แต่ของเราไม่มีขึ้นนะครับ ของเราถ้าเกิดเราตั้งราคาราคาเดียวเลย
อืมเราขายราคาเดียว อะฮะ เท่ากับว่าแต่ละชิ้นเนี่ยกำไรก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาท เฉลี่ย ๆ กันประมาณนั้นใช่ไหมคะ?
ใช่ ใช่ครับแต่แต่ละอย่างถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นใหญ่อะเราก็จะได้อยู่ประมาณ ห้าสิบ บาท
อา
สี่สิบถึงห้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นแบบเนี้ยเราก็จะได้อยู่
อะฮะ
สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ
อ
เราหักื
ม
ค่าแรงแล้วหักค่าอุปกรณ์แล้ว
อือฮึ
เราก็จะได้ประมาณนั้น แล้วแต่ของเล็กใหญ่
อืม แต่ถ้าเกิดเราสามารถ วันหนึ่งเนี่ยเรามีเวลา
ครับ
แล้วคือเราเหมือนกับว่าทำได้เร็ว ก็ทำได้หลายชิ้นเหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ
แล้วเวลาขายมันก็ อะ คูณกันเข้าไป ทบ ๆ กันเข้าไป
ครับ
ก็ถือว่ากำไรก็โอเค
ก็โอเคอยู่ครับ เหมือนกับว่าผมออกโรบินสันแต่ละครั้ง
อือฮึ
ผมก็จะได้มาหลักหมื่น
อืม
คือแต่ละครั้งนะครับ
โอ้โฮ กี่วันคะ?
ได้มา ห้าวันครับ
อ๋อ เหมือนแบบไปออกงาน
ไปออกงานตามบูธกับเขา เขาก็จะเชิญพาณิชย์เชิญเรา พชเชิญเรา กศนเชิญเรา คือเชิญเราไปทางไหนเราไปหมดครับ
อือฮึ
เพื่อว่าเราจะไปสร้าง เหมือนกับว่าให้คนเขารู้จักอะว่าในกลุ่มเนี้ยคืออยู่ตรงนี้
ค่ะ อา
ทำจริงๆ
อือฮึ
เพราะว่าผมสามารถว่าคือท้าให้คนมาเข้ามาดูเลยว่าผมทำจริงๆ มีกลุ่มจริง ผมไม่ได้รับใครเข้ามา
อืม
ตอนนี้เราเสียอยู่ว่าคนเราน้อย
อืม
เราทำผลิตภัณฑ์ออกไม่ทัน
อย่างไปออกงานนี่เราเอาไปหมดเลยเหรอคะ?
เอาไปหมดเลยทุกอย่างที่เราทำครับ
หมดเลย ขายหมด
ก็บางครั้งก็เหลือน้อย บางครั้งก็เกือบหมด
อา
เพราะว่าของของเราเอาไปทีนึงเราไปเยอะครับ
แต่ที่
คือผมจะสต็อกไว้ทุกทุกตัวครับ ที่ที่ผลิตภัณฑ์ที่มองเห็นอยู่ก็คือผมจะสต็อกไว้หมดทุกตัว
อือฮึ
แต่เยอะที่สุดคือพรม
อาเพราะฉะนั้นพรมน่าจะเป็นสินค้าที่เหมือนซื้อง่ายขายคล่อง
พรมเช็ดเท้า ใช่ครับผมผมผืนแบบขนาดเนี้ย
ราคาไม่ได้สูงมาก
ผมก็ขายปลีกผืนละยี่สิบห้า แต่ขายขายส่งในยี่สิบ
ค่ะ อ๋อ มีขายส่งขายปลีกด้วย
ใช่ครับ ใช่
แสดงว่าเราก็มีคนที่มารับของเรา แล้วก็มีไปขายต่อ อะไรอย่างงี้ก็มี
มีครับมีครับ
อือฮึ ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้ผมก็กำลังขายส่งออนไลน์
อามีออนไลน์อีกด้วย
ส่งตามเฟซตามออนไลน์อยู่
ค่ะ
ครับ
อือฮึแล้วเป็นไงบ้างออนไลน์ขายดีไหม?
ตอนนี้เรากำลังเรากำลังศึกษาที่ว่าเราจะขายออนไลน์
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเหมือนกับว่าเราต้องเปิดตลาดของเราเอง
อืม อาแต่ก็คือว่าเพิ่งเริ่มใช่ไหมคะ สำหรับออนไลน์
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะ?
ก็ยังผิดผิดถูกถูกๆอยู่
เออ คือตอนนี้ต้องบอกว่าจริง ๆ การขายของนะ โดยที่ไม่ได้ต้องเสียต้นทุนอะไร แล้วก็
<laughs> ครับ
เอ่อเป็นวิธีที่เหมือนกับว่าทุกคนเข้าถึงได้ง่ายก็คือออนไลน์
ใช่ครับ
อืมแต่ว่าเราเราเพิ่งเริ่มยังยังไม่ได้
ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเราก็ขอคำแนะนำจากกศนกศนคือยินดีสอนเราตลอด
อา ค่ะ
คือเราจะเรียนอะไรเราจะทำอะไรกศนมาส่งเสริมเราตลอดครับ
อืมแล้วคือตอนนี้มีเพจเฟซบุ๊กที่เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราหรือยังคะ
ก็มีเป็นเศษผ้ายืดบายโจ
อา
ของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
อ่าเข้าไปตามกันได้หรือว่าจะเข้าไปที่ ONI โอ โอ ซี ซี ของกศนของเราก็ได้เหมือนกันเพราะว่าทางกศนก็เหมือนเข้ามาช่วยสนับสนุนแล้วก็หาช่องทางในการส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ของพี่โจด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ในช่องทางออนไลน์นะเห็นบอกว่ามีเพจสองเพจเลยแล้วก็ยังมีทั้งช่องทางของ โอ โอ ซี ซี ของกศนอีกด้วยเหมือนกัน
ครับผม
ไปติดตามได้ทุกช่องทางแล้วก็จะเห็นผลิตภัณฑ์หน้าตาแบบนี้ทั้งหมดเลยด้วยเนาะ
ครับ ครับ
และเนี่ยแหละค่ะก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้รับคัดเลือกให้ได้แบรนด์ ONI จากกศนจังหวัดลพบุรีนั่นเองส่วนช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเราจะไปแนะนำเทคนิคพี่โจกันนะคะว่าตอนนี้เรามีเพจแล้วแต่ว่าจะถ่ายรูปขายของยังไงให้อัพขึ้นเพจแล้วมีคนสนใจมากยิ่งขึ้นเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เป็นครูที่รับผิดชอบตำบลท้ายตลาดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีวิชาชีพนะคะ การศึกษาต่อเนื่องระยะสั้นนะคะ เข้ามาส่งเสริมกลุ่มนี้ เขาอยากมีอาชีพเสริม อยากให้กลุ่มเขา ที่มีสมาชิกอยู่เนี่ย มีรายได้เสริมลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะคะ ก็เลยมาคิดกันว่าเออเอาอะไรดีที่มันไม่ยากนะคะ แล้วก็ต้นทุนต่ำนะคะ แล้วสามารถทำได้ง่าย ก็เลยมาคิดกันก็คือเลือกหลายอย่าง แต่ทีนี้พอดีว่า ทางกลุ่มเนี่ยค่ะเขาก็ต้องการพรมเช็ดเท้าหรือพรมอเนกประสงค์นะคะ เราก็เลยแบบติดต่อวิทยากรให้นะคะ แล้วก็หาวัตถุดิบให้นะคะ โจเนี่ยเป็นผู้ชาย ครูจิ๊กก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบทำได้แล้วก็ไปไกลขนาดนี้นะคะ คือเราเห็นพัฒนาการเราเห็นความสามารถศักยภาพของกลุ่มนี้นะคะ คือแรกๆเนี่ยมาก็ทำเปลอ่ะต่อด้วยทำพรมเสร็จแล้ว ก็ มีการแบบนำเสนอหรือไปขายตามหน่วยงานราชการ คือจุดแรกที่เราแบบรู้สึกดีมากๆเลยอ่ะ คือเราไปที่ที่ว่าการอำเภอลพบุรีอะค่ะ เขาจัดงานโจเขาก็ไปนะคะ ซึ่งของเขาเนี่ยได้รับการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนค่ะ เราก็เฮ้ยมาขายตรงนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย แล้วเราก็จะแบบ คอยแบบสนับสนุนแนะนำเขาว่าสมมติว่าผลิตภัณฑ์เขามีหลายอย่างใช่ไหมคะ อย่างพรมเช็ดเท้าพรมอเนกประสงค์หรือว่ารองเท้านะคะ เราก็จะช่วยแนะนำก็คือเฮ้ยโจน่าจะมีโลโก้นะอ่าถ้าเป็นรองเท้าเราก็จะบอกว่าเออโจจะต้องทำไซส์ด้วยดีกว่า เหมือนที่เราเคยเห็น เอส เอ็ม แอล นะคะ ก็จะมาสนับสนุนให้เขา ถ้าเขาต้องการอะไรหรือว่าเออครูจิ๊กตรงนี้เป็นยังไงแล้วผมจะต้องไปต่อไง เราก็จะให้การสนับสนุนเขาตลอดค่ะ
เมื่อกี้พี่โจเล่าว่ามีเพจสำหรับขายของออนไลน์อยู่นะคะ แล้วเพจก็เพิ่งเปิดด้วย ยังไม่มีรูปสินค้าสักเท่าไหร่เลย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ ขอต้อนรับพี่ภาคนะคะ จะมาแนะนำเทคนิคในการถ่ายภาพค่ะ สวัสดีค่ะพี่ภาค นี่คือพี่โจค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
สวัสดีครับ
handmade จากเศษผ้านั่นเอง
อืม
บอกว่าผลิตภัณฑ์ของพี่โจมีหลายอย่างมากๆแล้วแต่ละแบบก็คือมีลวดลายสีสัน
ครับ
โอ้โห เยอะแยะเลย แบบนี้ทำยังไงดีคะพี่ภาค
คือง่ายที่สุดเลยพี่โจ
ครับ
ถ่ายบนฉากขาว
ครับ
แต่ทีเนี้ยทั่วๆไปบ้านเราเราจะบางทีเราจะแบบนึกไม่ออกเนาะว่าเอ๊ะ
เป็นวิธีที่ง่ายแต่อาจจะหาได้ยาก <laughs>
อ่าฉากขาวทำยังไง
ครับ
ก็ถ้าบ้านเรามีเศษผ้าขาวผืนใหญ่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เอามาปูพื้นได้เลยครับ
อื
อ่าแล้วก็เอาสินค้าเราวางเหมือนที่ผมเนี่ยจำลองขึ้นมา
ม อืม อย่างนี้พอดีว่า
ครับ
อ่า
บ้านพี่โจมีผ้าขาวผืนใหญ่พอดีเลยถ้าไม่สีขาวได้ไหมอะคะ
มีพอดีใช่ครับ ถ้าไม่สีขาวก็ได้แต่ว่าต้องต้องระมัดระวังในเรื่องของสี
อือฮึ อืม
เพราะว่าสินค้าของพี่โจอะสีสันมันเยอะ
ครับ
ใช่ไหม
อ๋อ ถ้าเป็นสีขาวก็จะดีหน่อย
ไม่งั้นมันจะกลืน
โอเค
ก็เลยแนะนำว่าเป็นสีขาวสีครีมสีอ่อนๆดีกว่า
ครับ
อ่า
ครับ
มีผลิตภัณฑ์หลากหลายเลยอยู่ด้านหลังของเราตรงนี้ทั้งที่รองนั่ง
อืม
รองเท้า แล้วก็ เอ่อ กล่องใส่ทิชชู่ คราวนี้เราจะถ่ายแบบไหนดีคะพี่ภาค
เบื้องต้นเลยของของพี่โจเนี่ยคือยังไม่เคยถ่ายรูปเลยใช่ไหมในเพจ
อืม
ครับ
ก็ผมแนะนำว่าก็ถ่ายทีละชิ้นอ่า
นำเสนอทีละชิ้น
นำเสนอทีละชิ้นใช่ครับลูกค้าเวลามาดูจะได้ไม่งงด้วยว่าเราขายอะไรกันแน่
อ่า
เราก็ทำทีละชิ้นไปเลย
ครับ
โอเค
อ่า
อ่ะ มาพี่โจ
เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูพี่โจ
อยากเริ่มจากถ่ายอันไหนก่อน สินค้าอะไรก่อนดี
บอกได้เลยครับพี่โจแล้วเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู
เอารองเท้าก่อนดีกว่า
รองเท้าก่อน
รองเท้าก่อนก็ได้ครับ
งั้นอันอื่นเอาออกเนาะใช่ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวขยับออกข้างเราเราจะทำทีละชิ้น
โอเค
ครับ
วิธีการคือเราเราจะเปิดกล้องโหมดโหมดกล้องของสมาร์ทโฟนเราอ่าถ้าถ้าถ้าเราสามารถรีดผ้าขาวเราให้มันเรียบได้มันก็ดี
ครับ
อ่า
อ่าอันนี้แล้วแต่เราครับวิธีการถ่ายรองเท้าง่ายๆผมขออนุญาตดึงอันนี้ออกก่อนไม่เรียบร้อยกระดาษหนังสือพิมพ์ก็คือมุมมุมที่ปกติเราจะเห็นตามตามอ่าสินค้าออนไลน์ก็คือมุมหน้าตรงของรองเท้าเราก็จะถ่ายอย่างนี้เลยครับอ่าอย่างนี้เลยมุมสี่สิบห้าองศา
ครับ ครับ
ครับผมหรืออีกมุมหนึ่งคืออย่างนี้มุมข้างอย่างนี้ก็ได้ผมก็จะถ่ายอย่างนี้
อ
อืม
ืม
ทำไมถึงต้องเป็นมุมสี่สิบห้าเพราะว่าเราจะได้เห็นอ่าไซส์ของมัน
อืม
ครับครับ
ขนาดที่ถูกต้องสเกลนะครับดูรูปประมาณนี้พี่โจลองดูไหมฮะ
ครับ ครับ
มาอันดับแรกเปิดกล้องก่อนโอเคครับวางสินค้าไว้ตรงกลางภาพได้เลยอ่าทีนี้เราเลือกถ้าเกิดแตะโฟกัสตรงนี้ก็คือโฟกัสข้างหน้าชิ้นหน้าหรือข้างหลังอันนี้แล้วแต่เราเลือกแต่ถ้าเกิดให้ดีก็ข้างหน้าเราเลย
ครับ
อา
ครับครับผมแล้วก็กดถ่าย อ่าแล้วลองเช็ครูปดูก็ได้ครับพี่โจว่าเป็นยังไง
เป็นไงคะ
นี่
โอเคครับ
ดูง่ายไหมฮะ
อา
ครับ
อ่าทีนี้อ่ะอยากลองมุมอื่นไหม
เมื่อกี้มีมุมหน้าตรงของรองเท้าใช่ไหม
มีมุมหน้าตรงก็ได้หรือหรือจะข้างอย่างนี้ก็ได้ครับ
เออจริงๆรองเท้าก็ทำได้หลายหลายมุม
อืม ใช่
ครับผม
หลายแบบเลยเนาะ
ถ้ามุมนี้พี่โจลองดูว่าจะถ่ายมุมไหนง่ายๆอ่า
จะถ่ายแบบไหนใช่ไหม อย่าให้สินค้าเราขาดนะคะ
อ่าเอียงก็ได้ครับ
ครับ
เออ
เพราะตอนนี้เรารู้แล้ว เราจัดองค์ประกอบภาพได้ละอ่าโอเค แค่นี้เอง
โอเคครับ
นี
นี่
่
ดูเป็นมืออาชีพขึ้นไหมฮะ
<laughs>
<laughs>
อาต่อไปล่ะคะ
อ่าต่อไปชิ้นต่อไป กระดาษทิชชู่เนี่ย คือบางทีถ้าเกิดเราเราไม่มีทิชชู่เราจะดูไม่ค่อยรู้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืม
อ่า
น่ารักจังกระดาษทิชชู่
เราก็อาจจะต้องดึงดึงขึ้นมานิดนึงหรือ
โอเค
วิธีการก็เนี่ยครับหน้าตรงเลยอันนี้ พอเราต้องการดู
ครับ
สเกลของมัน
อืม
นี่เลยแค่แนวตรงแบบนี้
ก็มีลายหัวใจข้างหน้าด้วย
ใช่ นี่หรือจะบิดนิดนึง
อาให้เห็นว่าข้างๆมีผีเสื้อ
ให้เห็นผีเสื้อข้างๆก็ยังได้ครับ
อืม
เนี่ยฮะ
อ
พี่โจลอ
ครับ
า
งดู
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ควรเป็นมุมหน้าตรงดีกว่าใช่ไหมคะ
อืมหน้าตรงอ่า เผื่อข้างบนนิดนึงฮะตอนนี้พื้นข้างล่างมันเยอะไปอ่าประมาณนี้ก็ได้ครับ
อ๋อให้มันอยู่ตรงกลางเหมือนกัน
ใช่เอาเอาสินค้าเราให้อยู่ตรงกลางภาพโอเคื
อ ม
เนี่ยประมาณนี้ครับ
ครับ
อืม
อา
โอเคครับ
ฮะ
อาจจะต้องแบบจับโทรศัพท์ให้แบบถนัดๆอยู่ตรงกลางเนาะ
อ่าให้มันให้มันคงกว่านี้อีกนิดนึง
ครับ
อืม
อืมมา
อันนี้อยู่ที่ความชำนาญละ
มาถึงอันนี้ค่ะชิ้นใหญ่ขึ้นไปอีก
โอเคชิ้นใหญ่
เก้าอี้อึ๊บ อา
อ่าเก้าอี้เนี่ยมันจะถ่ายได้ประมาณสองมุม
ค่ะ
ก็คือมุมหน้าตรงก็คือนี่ขาโต๊ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะส่วนอีกมุมหนึ่งคือสี่สิบห้าองศา
อ๋อเอียงๆหน่อย
เพราะเราต้องการเห็น อ่ามิติ
ใช่ ครับ
อ่า
ปึ๊บโอเค
โอเค
เราเริ่มจากหน้าตรงก่อนใช่ไหมคะ
หน้าตรงก็คือนี่เลยครับอย่างนี้ได้เลยอาจจะสูงขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเราต้องการเห็นข้างหลัง
อืม จะได้เห็นลาย
ครับ
อ่า
อ๋อนี่ๆเห็นลายแล้ว
แตะหนึ่งที่โฟกัส ถ่าย
โอเค
แล้วก็อีกมุมหนึ่งคือตรงนี้ สี่สิบห้าองศา ก็จะแบบนี้เลยฮะ
นี่โอ้โฮดูเก้าอี้ตัวใหญ่มากเลยอะ
อ่า
<chuckles> อา
โอเคนี่พี่โจ
มาพี่โจ
เดี๋ยวพี่โจลองดูครับพี่
ครับ
โอเคครับ
อันนี้มุม
อันนี้มุมสี่สิบห้านิดนึง
มุมหันข้างหน่อย
อ่าแต่ว่าระวังระวังอย่าให้ตัวสินค้าของเราขาด
อ
พอลูกค้าต้อืงการเห็นชัดเจนอ่า
ม
ได้ครับอ่าแตะโฟกัส โอเค กดได้เลยอ่าอย่างนี้
โอเคครับ
แล้วก็อ่ะอีกมุมหนึ่งลองหน้าตรงครับ
ลองอีกมุมหนึ่งคือหน้าตรง
อืม อาจจะต่ำเดี๋ยวนะอ่าประมาณนี้ก็ได้ครับ ทีนี้โฟกัสเนี่ยเราต้องโฟกัสที่ตัวสินค้าเรา
ครับ
อ่าเพราะถ้าเกิดพี่ไปโฟกัสตรงนี้เดี๋ยวเผลอๆสินค้าเราไม่ชัด
อ่
อ่า
อ๋อ
า
แล้วก็โฟกัสตรงสินค้าที
อ่าตรง
ใช
นึง
ครับผ่มเหลือ space ข้างบนนิดนึง อ่าโอเคประมาณนี้ก็ได้
พยายามจัดให้มันอยู่กลางเฟรมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเนี่ยรูปที่ได้
ก็ดูสวยครับ
อืม จริงๆถ่ายแนวนอนหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้หมดเลย
ครับ
ใช่
แล้วก็วิธีการยากไหมคะ
ไม่ยากครับ
แบบนี้ อืมแค่เอาผ้าที่มีอยู่ที่บ้าน
<laughs>
สีขาวหรือสีอ่อนๆนะคะ มาวางแบบนี้เราก็จะได้ background ที่มันโล่งๆแล้วขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะคะ
ใช่
ทั้งพี่โจแล้วก็พี่ภาคด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ในช่วงนี้
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับครับ
ครับ
มากๆเลยค่ะผู้ชมค่ะและนี่ก็คือผลิตภัณฑ์นะคะ handmade จากเศษผ้านั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ ให้ได้แบรนด์โอนี่จากกศนจังหวัดลพบุรีด้วยนั่นเอง แต่ว่าโอนี่มีดีของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ ครั้งต่อไปจะไปมีดีกันที่ไหนต้องคอยติดตามนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ พวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ